สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Jumper คนโดดกระชากมิติ 2008 ย้อนไปในช่วงเด็ก ในขณะที่เดวิดกำลังนำของขวัญชิ้นพิเศษ ไปมอบให้แก่มิลลี่ เด็กสาวคนที่เขาหมายปองอยู่ทว่าจู่ๆมาร์คเพื่อนคนหนึ่งก็เดินเข้ามาขัดขวางความตั้งใจของเดวิดโดยการแย่งของขวัญชิ้นนั้นมา แล้วขว้างไปที่กลางสระน้ำแข็ง นั่นจึงทำให้เดวิดต้องเดินลงไปเก็บ เพื่อนำกลับมามอบให้แก่มิลลี่ โดยไม่กลัวว่าพื้นน้ำแข็งจะแตก ซึ่งในจังหวะที่เขากำลังจะเดินกลับ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆพื้นน้ำแข็งบริเวณที่เดวิดยืนอยู่นั้น เกิดรอยร้าวและแตกออกจากกัน เพียงชั่วพริบตาเดียว ร่างของเดวิดก็จมไปสู่ใต้น้ำทันที ท่ามกลางสายตาของเพื่อนๆคนอื่น โดยอุณหภูมิของน้ำที่ค่อนข้างเย็น บวกกับตัวของเดวิดที่ไหลไปอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็ง เขาในตอนนั้นพยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด และมันก็เป็นไปอย่างยากลำบาก จนกระทั่งลมหายใจของเดวิดเหลือเพียงเฮือกสุดท้าย ทันใดนั่นเอง ร่างของเขาก็วาร์ปมาโผล่ที่ห้องสมุดแห่งหนึ่ง เป็นเหตุให้เขารอดชีวิตมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ในขณะที่เพื่อนๆ ต่างพากันเข้าใจว่าเดวิดตายไปแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เดินกลับมายังบ้าน ในสภาพเปียกชุ่มไปทั้งตัวทำให้โดนพ่อที่รออยู่ต่อว่าด่าทออย่างหนัก โดยไม่ฟังเหตุผลของลูกเลยแม้แต่น้อย และหนังก็สื่อให้เราทราบว่าเดวิดอาศัยอยู่กับพ่อที่ไม่เอาไหนคนนี้มาตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ส่วนแม่ก็ทิ้งตนเองไป ตั้งแต่ตอนนั้นทำให้เดวิดต้องโตมาด้วยคำว่าขาดความอบอุ่น เพราะเช่นนี้เอง ความคิดที่จะหนีออกจากบ้าน จึงมักจะวนเวียนอยู่ในสมองของเขาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในจังหวะที่พ่อกำลังจะผลักประตูห้องเข้ามานั้น จู่ๆตัวของเดวิดก็วาร์ปมาโผล่ที่ห้องสมุดอีกครั้ง นั่นจึงเป็นเหตุให้เขารู้ตัวเลยว่า ตนเองมีพลังวิเศษ สามารถวาร์ปไป นั่นจึงทำให้เขาตัดสินใจ กลับมาเก็บสัมภาระเพื่อเตรียมจะหนีออกจากบ้าน โดยที่เขาไม่ลืมจะเอาของขวัญชิ้นนั้นมาวางไว้ให้กับมิลลี่ที่ชิงช้าหน้าบ้านของเธอ ในเวลาเดียวกันนั่นเอง มิลลี่ที่กำลังนั่งร้องไห้เสียใจ เพราะคิดว่าเดวิดตายแล้วจริงๆ ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังมาจากหน้าบ้าน เธอจึงวิ่งออกไปดู ซึ่งไม่ได้พบของขวัญ รอยยิ้มของเธอก็แทรกขึ้นมาบนใบหน้าแทนน้ำตาทันที จากความดีใจที่รู้ว่าเดวิดยังไม่ตาย ทางด้านของเดวิด เขาก็ตัดสินใจเช่าห้องเล็กๆห้องหนึ่ง แล้วใช้ชีวิตไปอย่างเรื่อยเปื่อย ควบคู่กับการฝึกวับไปมา เพื่อให้คุ้นชิน และชำนาญในการใช้พลัง จนกระทั่งมันสำเร็จ เขาสามารถไขคำตอบให้ตัวเองได้ว่า การจะวับไปอย่างที่ต่างๆ จะต้องมีสมาธิให้แน่วแน่เสียก่อน จากนั้นก็นึกถึงสถานที่ที่ต้องการจะไป และคอยวาร์ปนั่นเอง ไม่นานนัก หลังจากเดวิดรู้วิธีการใช้พลังที่ถูกต้อง เขาก็วางแผนที่จะทำการโจรกรรมครั้งใหญ่ นั่นก็คือการปล้นธนาคาร โดยแผนที่เขาทำคือไปยังธนาคารเป้าหมาย แล้วแกล้งขอให้เจ้าหน้าที่พาไปยังห้องน้ำภายในอาคาร ซึ่งมันจะผ่านห้องที่เป็นตู้เซฟเก็บเงิน และเขาก็จะจดจำภาพนั้นมา จากนั้นในช่วงเวลากลางคืน เดวิดจึงนึกถึงภาพห้องดังกล่าว และวาร์ปเข้ามาขโมยเงินไปจำนวนมากโดยไม่มีใครจับได้ทำให้เขาในตอนนี้มีเงินใช้อย่างสุขสบาย ซึ่งเขาก็ทำเช่นนี้มาเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไป ในตอนนี้ชีวิตของเดวิดนั้นดีขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ การกิน เสื้อผ้าอาภรณ์ หรือแม้กระทั่งการซื้อความสุขทางกายให้แก่ตัวเอง เช่นเดียวกับวันนี้ที่เขามาโชว์พราวอยู่ณผับแห่งหนึ่ง เขาจีบสาวด้วยการวาร์ปโชว์ นั่นจึงสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่พวกเธอไม่น้อย รวมไปถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนมองเดวิดวาร์ปไปมาด้วยสีหน้าครุ่นคิด แต่ก็ไม่ได้มีการเข้ามาพูดคุย หรือทักทายแต่อย่างใด วันต่อมาเช่นเคยที่เดวิดจะวาร์ปไปยังสถานที่ต่างๆของโลก เพื่อทำกิจกรรมเสริมสร้างความสุขให้แก่ตนเอง โดยที่ไม่รู้เลยว่า ในตอนนี้ตนเองกำลังตกเป็นเหยื่อของโรแลนด์หัวหน้าใหญ่ของพวกพาลาดิน องค์การลับที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน นั่นก็คือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเหล่าจัมเปอร์ ซึ่งพวกมันก็ทราบแล้วว่าเดวิดคือจัมเปอร์ คนที่ก่อเหตุปล้นธนาคารเมื่อราวๆ8 ปีก่อน ฉะนั้นจึงไม่รอช้า มันบุกไปยังห้องพักของเดวิดเพื่อจัดการกับเขาทันที และแล้วการต่อสู้ของทั้งสองก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเดวิดจะเป็นฝ่ายถอยหนีออกมาเสียมากกว่า เพราะตนไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อน แถมยังไม่ทันตั้งตัว นั่นจึงทำให้เขาวาร์ปหนีมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะตัดสินใจวาร์ปกลับไปยังห้องนอนเดิมที่บ้าน นั่นจึงเป็นเหตุให้พ่อได้ยินเสียง และพยายามที่จะเข้ามาหาลูก แต่ด้วยความที่เดวิดไม่อยากจะคุยด้วย จึงวาร์ปหนีออกไปที่อื่น และสามารถหนีรอดมาได้จากเงื้อมือของโรแลนด์ได้สำเร็จ ต่อมาเดวิดก็ได้ไปหามิลลี่ที่ทำงานอยู่ในร้านเหล้าแถวบ้านของเธอ หวังจะพูดคุยให้หายคิดถึง แต่ก็ไม่วายโดนมาร์คเพื่อนคนเดิมที่เคยทำร้ายตอนเด็กเข้ามาขัดจังหวะอีกครั้ง แถมยังมีการยามหน้าเดวิดด้วยการจับก้นมิลลี่ เป็นเหตุให้เดวิดเกิดบันดาลโทสะเหวี่ยงหมัดซัดเข้าที่หน้ามาร์กอย่างจัง ก่อนที่ทั้งคู่จะดวลมวยกันอย่างดุเดือด สร้างความวุ่นวายให้แก่ทางร้าน และแล้วเกมมวยก็ต้องจบลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าเดวิดลากคอมาร์ควาร์ปไปโผล่ที่ห้องตู้เซฟของธนาคารแห่งเดิม แล้วทิ้งเขาไว้ที่นั่นเพียงคนเดียว ก่อนที่ตนจะกลับมาที่ร้าน แล้วที่เน้นบอกกับมิลลี่ว่ามาร์กนั้นกลับไปแล้ว ต่อด้วยการนั่งคุยถามไถ่ถึงสารทุกข์สุขดิบกันตามประสาคนที่ห่างหายกันไปนาน จนกระทั่งเดวิดมาสะดุดกับประโยคหนึ่งของมิลลี่ที่ว่าเธออยากจะเที่ยวรอบโลกสักครั้ง เดวิดจึงเอ่ยปากบอกเธอว่าตนจะอาสาเป็นคนพาเธอไปเที่ยวเอง ตัดภาพมายังธนาคารแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่มาร์คถูกจับกุมตัว ออกมาจากตู้เซฟ และกำลังถูกเจ้าหน้าที่ FBI สอบสวน ซึ่งนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่โรเลนแกะรอยเดวิดมาจนถึงที่นี่ พร้อมกับแฝงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะทำการสอบสวนมาร์คแทนทำให้เขาได้ทราบเบาะแสเพิ่มเติมของเดวิดจากปากของมาร์คและมุ่งหน้าออกไล่ล่าต่อทันที ทางด้านของเดวิดในขณะที่เขาพาเมลี่มาเที่ยวสมดังใจ โดยการเดินทางด้วยเครื่องบินที่นั่ง first class และที่พักโรงแรมสุดหรูด้วยความสงสัยมิลลี่จึงถามเดวิดเรื่องความเป็นมาของชีวิตที่ดีขึ้นมาก แต่เขาก็เลี่ยงที่จะตอบคำถาม และอ้างว่าตนได้งานที่ดี ซึ่งการที่เดวิดพาเธอมาเที่ยวครั้งนี้ ก็เป็นที่น่าประทับใจแก่มิลลี่มาก จนถึงขั้นว่าเธอขอบคุณเขาโดยการมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ในรุ่งเช้าอีกวันทั้งคู่ก็ได้ควงแขนกันเที่ยวอย่างมีความสุข รวมไปถึงการมาอย่างโคลอสเซียม ตามคำขอของมิลลี่ทว่านั่นมันปิดให้บริการเสียก่อน เดวิดจึงพามิลลี่แอบเข้าอีกทาง หวังที่จะเอาใจเธอ ทั้งคู่เดินชมสถานที่อยู่สักพัก จู่ๆเขาก็เกิดความคิดอยากลงไปดูข้างล่างบ้าง จึงพากันเดินลงไปทว่าประตูทางเข้ามันล็อก เดวิดจึงอาสาจะเป็นคนไปหาทางเปิดประตูจากอีกด้านในให้เอง ก่อนที่จะวาร์ปเข้ามาอีกฝั่งประตู ทันใดนั่นเอง ชายหนุ่มคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งเขาคนนี้ชื่อว่ากรินฟิน ผู้ที่ยืนมองเดวิดวาร์ปไปมาในผับตอนแรกนั่นเอง เขามาที่นี่เพื่อเตือนให้เดวิดรู้ว่า ทั้งเขาและเดวิดมีพลังเหมือนกัน เรียกว่าพวกจัมเปอร์ และมีอีกจำนวนมากมายที่เป็นเช่นเดียวกับเรา แต่ก็ถูกพวกพาลาดินไล่ฆ่า ทันทีที่พูดจบ ลูกน้องของกลุ่มพาลาดิน ก็ปรากฏตัวเข้าจู่โจมทั้งคู่ทันที โชคดีที่ฝีมือของกรินฟินค่อนข้างที่จะเยี่ยม จึงสามารถฆ่าพวกมันได้สำเร็จ และลากร่างของมันวาบกลับไปยังที่พักของตนเอง เดวิดที่เห็นเช่นนั้น จึงวาบตามรอยพลังของเขามา หวังจะถามข้อมูลเพิ่มเติม แต่สุดท้ายก็โดนกริฟฟินไล่กลับไปหาเอมิลี่ ก่อนที่เธอจะถูกเล่นงานไปด้วย เมื่อเดวิดวาร์ปกลับมา เขาก็รีบพาเธอออกจากที่นี่ เพราะกลัวว่าเธอจะได้รับอันตราย โดยไม่ได้บอกอะไรแก่เธอเลยแม้แต่น้อย ซึ่งเมื่อทั้งคู่ออกมาก็ซวยอีก เพราะที่ด้านหน้าโคลอสเซียม มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจรอจับกุมทั้งคู่อยู่ พร้อมกับสอบสวนเดวิดเป็นเวลายาวถึง 8 ชั่วโมง ทันใดนั่นเอง หญิงคนหนึ่งก็โผล่เข้ามาหาเดวิดด้วยท่าทางรุกลี้ลุกลน ตามด้วยการไล่ให้เดวิดพาเมลี่ออกไปจากที่นี่ให้เร็ว ใช่แล้ว หญิงคนนี้ก็คือแม่ของเดวิดที่หนีจากไปเมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็กนั่นเอง ในตอนนั้นใจลึกๆเดวิดก็อยากจะเดินตามไปคุยกับแม่ แต่เวลาเพียงน้อยนิดเท่านั้น เขาก็ต้องเลือกที่จะพาเมลี่ไปยังสนามบิน เพื่อส่งเธอกลับบ้าน ยังไงก็ตาม เดวิดยังคงไม่บอกอะไรกับมิลลี่ ถึงแม้ว่าเธอจะถามตรงๆ เขาก็ทำเป็นเพียง แค่เปิดกระเป๋าที่เต็มไปด้วยเงินให้เธอดู ก่อนที่จะเดินหนีไปเฉยๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการตอบคำถาม สร้างความคาใจให้แก่เธอเป็นอย่างมาก ในเวลาเดียวกัน โรแลนด์ที่ไล่ตามเบาะแส ก็ได้มาจนถึงบ้านพ่อของเดวิดตามด้วยการถามหาเดวิดซึ่งพ่อก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมายเพราะตนก็แทบจะไม่ได้เจอลูกชายอยู่แล้วทันใดนั้นเองสายตาของโรแลนด์ก็เหลือบไปเห็นเข้ากับสิ่งหนึ่งซึ่งนั่นก็คือภาพถ่ายของแม่เดวิดก่อนที่เขาจะหันมาลงมือจัดการกับพ่อเดวิดจนล้มไปกองกับพื้นทางด้านของเดวิดเขาก็วับมายังที่พักของกรีนฟินเพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับพวกพาลาดินเพิ่มเติมจนในที่สุดก็ได้ความว่าพวกมันคือกลุ่มที่คลั่งไคล้ศาสนาและพระเจ้าพวกมันไล่ล่าจัมเปอร์มาหลายชั่วอายุคนแล้วด้วยเหตุผลเพียงแค่ไม่ต้องการให้ใครใช้พลังวิเศษเกินกว่าพระเจ้าพวกมันฆ่าทุกคนโดยไม่สนคำพูดใดรวมไปถึงครอบครัวของจัมเปอร์ที่พยายามขัดขวางก็อาจจะไม่รับเช่นกันเช่นนี้เองเดวิดจึงรีบต้องกลับมาหาพ่อแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงนั้นก็คือร่างของพ่อที่นอนแน่นิ่งไปด้วยความเสียใจทำให้เขากอดร่างของพ่อพร้อมกับร้องไห้ออกมาจนลืมควบคุมพลังและวับไปโผล่ที่โรงพยาบาลจนในที่สุดพ่อก็ได้รับการรักษาทันทีด้วยความโมโหเขาจึงวาบกลับไปหามาร์คเนื่องจากคิดว่าโรเลนอาจจะรู้เรื่องพ่อของเขามาจากมาร์คซึ่งมันก็เป็นจริงเป็นเหตุให้มาร์คโดนอัดอย่างจริงจังอีกรอบต่อมาเดวิดก็วาบไปขอความช่วยเหลือจากกรีนฟินเพราะเป็นห่วงว่ามิลลี่จะเป็นอะไรหลังจากลงเครื่องบินซึ่งตอนแรกกรีนฟินก็ไม่ยอมช่วยแต่ด้วยความที่เดวิดตามตื้อไปทุกที่แบบไม่หยุดกรีนฟินจึงเห็นใจสุดท้ายก็ยอมช่วยสิ่งแรกที่ทั้งคู่ทำคือวาร์ปกลับไปยังสนามบินที่มิลลี่จะลงแต่เมื่อเช็คดูก็ทราบว่ามิลลี่ได้ลงเครื่องไปนานแล้วทั้งสองจึงแยกย้ายกันโดยกรีนฟินจะกลับไปเตรียมอาวุธป้องกันตัวส่วนเดวิดไปหามิลลี่ที่บ้านซึ่งเมื่อมาถึงเดวิดก็รีบเอ่ยปากขอโทษเธอทันทีครู่เดียวเท่านั้นโลเรนก็ตามมาจนถึงหน้าบ้านอย่างที่คิดไม่มีผิดนั่นจึงทำให้เดวิดพามิลลี่วาร์ปกลับมายังบ้านของกรีนฟินโดยที่ไม่รู้เลยว่าโรแลนสามารถมองเห็นรอยพลังงานการจัมเปอร์แถมยังมีเครื่องเปิดประตูมิติอีกด้วยทำให้เขาสามารถตามพวกเดวิดได้อย่างรวดเร็วในส่วนของกรีนฟินที่เห็นฉะนั้นก็ต่อว่าเดวิดด้วยคำพูดที่ว่าการวับมาที่นี่จะทำให้พวกมันรู้แหล่งกบดานของเขาโดยจะได้เบาะแสจากร่องรอยการใช้พลังงานไม่ทำขาดคำโรแลนก็โผล่มาถึงจนได้มันตรงดิ่งเข้ามาจู่โจมเดวิดจนสามารถมัดตัวล็อกเขาไปติดกับเพดานได้สำเร็จเตรียมพร้อมสำหรับการลงมือฆ่าทันใดนั่นเองกรีนฟินก็ได้ใช้ปืนยิงไปที่เขาตามโดยการลากตัวออกมาจัดการข้างนอกช่วยชีวิตเดวิดได้ทันนั่นจึงทำให้มิลลี่รีบคว้าคีมตัดเหล็กขึ้นมาหวังจะขึ้นไปปล่อยตัวเดวิดแต่ก็โดนโลเรนมาขัดจังหวะทว่าสุดท้ายโลเรนก็พลาดท่าให้กับปืนไฟของกรีนฟินจนร่างกระเด็นผ่านประตูวาร์ปกลับมายังบ้านของมิลลี่ก่อนที่กรีนฟินจะตามไปยังเครื่องเปิดประตูจ้ำมาแต่โรแลนก็ยังไม่ยอมแพ้ดึงร่างมิลลี่กลับไป ผ่านรอยการ jumper ของเดวิดนั่นก็เพื่อหลอกล่อให้เดวิดตามออกมา ในตอนนั้นกรีนฟินจึงเสนอแผนว่าจะเอาระเบิดไปวางที่บ้านของมิลลี่เพื่อปลิดชีพมัน ข้อเสียคือมิลลี่ก็จะต้องตายไปด้วย ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีคนหนึ่งเสียสละในหนึ่งเหตุการณ์ แน่นอนที่เดวิดไม่ยอม พร้อมกับแย่งระเบิดมาจากกรีนฟิน และวาร์ปหนีไปอย่างที่ต่างๆ ทั้งสองไล่ตามกันเพียงไม่นาน เดวิดก็รอให้กรีนฟินมาติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าแรงสูง ก่อนที่ตนจะกลับมาช่วยมิลลี่ ในตอนนั้นเป็นเหตุให้ตนถูกพวกโรแลนด์ที่รออยู่ก่อนแล้ว จับตัวขังไว้กลางห้อง เดวิดจึงตัดสินใจทำสิ่งสุดท้ายที่พอจะทำได้ นั่นก็คือตั้งสติ โดยการใช้พลังทั้งหมดผ่าห้องนอนทั้งห้อง และทุกคนวาร์ปมาอยู่ที่น้ำ จากนั้นก็พามิลลี่วาร์ปหนีไปยังห้องสมุด แต่โลเรนก็ยังตามมา เดวิดจึงจัดการขั้นเด็ดขาดด้วยการพาตัวเขาวาร์ปมาอย่างถ้ำบนยอดเขาแห่งหนึ่ง แล้วพูดทิ้งท้ายว่าตนฆ่าเขาได้แต่ไม่คิดจะทำก่อนที่เขาจะวาร์ปกลับมาทิ้งโลเรนไว้ที่นั่นเพียงคนเดียว หลังจากสถานการณ์ทุกอย่างสงบลง เดวิดก็ได้พามิลลี่มาหาแม่ เพื่อเยี่ยมเยียนอย่างที่ตั้งใจ และได้ทราบสาเหตุการทิ้งของแม่ในตอนนั้นว่า ตัวแม่เองก็เป็นพวกพาลาดิน ส่วนลูกเป็น jumper ตั้งแต่กำเนิด ฉะนั้นแม่ต้องเป็นฝ่ายหนีออกมา เพราะไม่อยากฆ่าลูก เมื่อเข้าใจกันแล้ว ทั้งสองก็โผล่เข้ากอดกัน ก่อนที่เดวิดจะหันหลังจากแม่ไปหามิลลี่ แล้วใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และหนังก็ตัดจบลง